ใช่ฮะ
ด้วยความโศกสลดใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
พูดไปก็ใจสั่นเหมือนกันนะคุณภาคภูมิ
ครับ
เหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ครับเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
หนองบัวลำภูนะครับเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายบ่ายโมงนะครับรายการก่อนหน้านี้ก็ได้รายงานไป
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นช่วงๆมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีการรับแจ้งเหตุคนร้ายเข้าไปก่อเหตุกราดยิงใน อบต.อุทัยสวรรค์
อือฮึ
องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
ครับ
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูแล้วก็ไปยิง ในห้องเรียนนะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ตอนแรกก็บอกว่ายี่สิบสี่ต่อมาก็เป็นยี่สิบหก หลังสุดบอกว่า
สามสิบหกรายนะครับนี่เป็นรายงานล่าสุดนะฮะ
สามสิบหกสามสิบ ใช่
บอกว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มีสามสิบหกราย
ตอนนี้คนร้าย
แล้วก็มียอดผู้บาดเจ็บอีกสิบสองรายนะครับ
ใช่ก็ถือเป็นการใหญ่สูญเสียมากทีเดียวนะครับ
กับ
คนร้ายก็หลบหนี แล้วก็สุดท้ายก็ไป
ที่บ้าน
จบชีวิตตัวเองที่บ้าน
ที่บ้านแล้วก็
จบชีวิตตัวเองไม่พอยัง
ครอบครัวภรรยาแล้วก็ลูกด้วยนะครับ
เอาครอบครัว ภรรยาอีกหนึ่งคนลูกอีกหนึ่งคนมา
อือฮึ
นี่แหละครับเศร้าซ้ำซ้อนเหลือเกินนะครับ
ครับ